Hello
หนูคิดว่าทุกๆคนน่ะมีโอกาสที่จะไปได้ไกลกว่าที่ตัวเองคิดไว้อีก
สวัสดีค่ะ Hello <laughs>
ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ส่วนตัวหนูมันทำให้หนูเห็นว่า เอ้ยไม่ว่าเราจะเป็นใครจากที่ไหน ถ้าเรามีความฝันแล้วก็แบบ ทุ่มเทกับมันมี passion กับมัน ต่อให้เราอยู่ตรงไหนเราก็สามารถที่จะไปถึงจุดนั้นได้
แกล้งทำเป็นไม่รู้หรือเธอดูไม่ออกต้องให้พูดตรงๆว่าฉันนั้นชอบเธอใช่ไหมถึงเธอเข้าใจนะถ้าใจตรงกันเธอก็แวะมาก่อน Baby I'ma send you my location สิ่งที่เธอไว้ถึงเมื่อไรก็ขอมานะ
สมัยนั้นคือเราก็จำความได้ว่าเราชอบร้องเพลงมาตั้งแต่จำความได้เลยค่ะ เพราะว่าเหมือนกับคุณแม่เขาก็ชอบดนตรีอยู่แล้ว เขาก็เหมือนกับมี passion ในเรื่องของการแต่งเพลงร้องเพลง แล้วเหมือนกับเขาก็ถ่ายทอดมาให้เรา แบบ บางทีก็ให้เราร้องคาราโอเกะเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเหมือนกับว่าเขาสนับสนุนส่งเสริมเรา แล้วเขาเห็นว่าเราชอบตั้งแต่เด็กๆเลย เขาก็เหมือนกับให้เราทำอะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆค่ะแบบเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าบอกว่าดูคลิปเก่าๆที่คุณแม่เคยถ่ายก็น่าจะตั้งแต่ 2-3 ขวบแล้วค่ะที่เริ่มร้องเพลงคาราโอเกะหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ พอย้ายมาอยู่เมืองไทยปุ๊บเราก็ยังไม่ได้จริงจังกับการร้องเพลงหรือว่าเล่นดนตรีมากเท่าไหร่แล้วเพราะด้วยความที่ เราก็ไม่เคยเรียนมาก่อนแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเรามีความสามารถพิเศษในด้านการร้องเพลงขนาดนั้นคือเป็นคนร้องเพลงไม่เก่งเลย แต่ว่าเราก็เริ่มจากการ เป็นนักแสดงเข้าวงการด้วยกันนักแสดงแบบว่าไปเป็น เอ็กซ์ต้าในโฆษณาแบบได้วันละ 5,000 หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเราก็เริ่มประกวดหนูน้อยพจมาศ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงญานนี ไวเกล ชื่อเล่นชื่อพลอยชมพู
พอมันอายุมันเกินปุ๊บเราก็หาเวทีประกวดแล้วเราก็แบบ
อายุ 10 ปี เรียนชั้นประถม
ลองไปประกวดร้องเพลงดูแล้วกัน
5 เรียนชั้นเวสต์โฮมสคูลค่ะ
เพราะว่าเราก็ชอบร้องเพลงแต่ว่าไม่เคยลองอะไรแบบนั้น มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มรู้ว่าเรามี passion ในการร้องเพลงแล้วเล่นดนตรีอย่างจริงๆจังๆละ ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูพลอยชมพูกับพี่นุ้ยพี่สาวหนูจะมาร้องเพลงแพ้ใจค่ะ
การเรียนรู้ของหนูที่ผ่านมาส่วนใหญ่มาจากการที่หนูได้ลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ก็อย่าง cover อย่างเงี้ย หนูทำ cover มา ช่อง YouTube มาน่าจะเกือบ10 ปีแล้วอะซึ่งแบบ ในแต่ละ cover ทุกๆเพลงมันก็จะแนวต่างกัน แล้วต้องพยายามดีไซน์ให้มันเป็นเวอร์ชั่นของตัวเองอะ
But I set fire to the rain, watched it pour.
สิ่งนี้มันทำให้เราเหมือนกับได้ฝึกฝนไปในตัวด้วย แล้วก็ได้ลองว่าอะไรที่มันเข้ากับเราอะไรที่มันไม่เข้ากับเราค่ะ เกือบครึ่งปีได้ที่แบบว่าเราเพิ่งจะมีเพลงไวรัลเพลงแรกก็คือเพลง Let Her Go ค่ะ ปี 2019 เป็นช่วงที่หนูเหมือนกับว่ากำลังคิดแล้วว่า เอ้ยอยากไปเรียนเรื่องดนตรีในต่างประเทศแบบกับเยอรมัน แล้วก็จะแบบไปเรียนต่อที่อเมริกา พอหนูเริ่มตัดสินใจที่จะทำแบบนั้น แล้วทางค่ายล่าสุดเนี่ยก็ทาบทามพอดี โอกาสแบบนี้มันอาจจะไม่มาอีกบ่อยๆนะแล้วก็เลยเลือกที่จะ คว้าโอกาสนี้ไว้ก่อน
Requested him this song like a long time ago, like since last month, and he hasn't practiced it yet.
ตามสัญญาก็คือต้องทำ EP ซึ่งประกอบด้วย 5 เพลงภายในระยะเวลาที่กำหนดในสัญญา ซึ่งพอมันครบแล้ว เขาก็ไม่ได้ทำเพลงให้ครบ แล้วก็เลยมองว่ามันยังไงมันก็สิ้นสัญญาแล้วก็คือหมดก็คือหมด ซึ่งก่อนที่จะหมดสัญญาเราก็แจ้งเขาไปแล้วว่าเราจะไม่ต่อนะ ซึ่งเราก็คิดว่ามันก็จบควรจะจบตรงนั้น <laughs> พอหลังจากนั้นเราก็เริ่มแบบปล่อยเพลง original ที่ทำเล่นๆลง YouTube ซึ่ง มันกลับกลายเป็นว่าเราเจอปัญหาที่ค่ายเก่าเนี่ยยังมาเคลม ลิขสิทธิ์ต่างๆ แบบอย่าง YouTube เนี่ยก็โดนบล็อกคลิปไป เอากลับคืนมาได้ แต่ว่าอย่างในสตรีมมิ่งอย่างเงี้ยมันถึงขั้นที่ว่าเราถูกระงับ Account ทุกๆเพลงที่เราลงใน Account เนี้ยเราไม่สามารถที่จะดึงรายได้จากตรงนั้นได้ มันมีช่วงที่แบบหนู ถึงขั้นเป็นซึมเศร้าแบบหนูนอนไม่ได้เลย แล้วแบบ คือมันนอนไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าหนูนอนวันเว้นวันเพราะว่าร่างกายมันเกร็งมากจนมันไม่หลับจริงๆคือพอมันจะหลับปุ๊บมันก็เฮือกขึ้นมาอย่างเงี้ยซึ่งแบบ จุดนั้นมันทรมานเราก็คิดในใจว่าแบบขนาดนอนเรายังนอนไม่ได้แล้วเราจะมีชีวิตไปเพื่ออะไรอะแบบมันแค่การหายใจการมีชีวิตอยู่มันลำบากมากอะมันสิ้นหวังอะ เพลงอะไรต่างๆที่เราเคยแผนในการทำงานทุกอย่างมันแบบ มันเหมือนมันหายวับไปเลยแล้วรู้สึกว่า แบบ เลิกร้องเพลงก็ได้ทำอะไรอย่างอื่นก็ได้ คือจริงๆ passion มันไม่ได้หายไปแต่ว่ามันรู้สึกว่าอนาคต มันหายอะ ไม่ใช่ passion นะแต่ว่าเป็นอนาคตที่หายไป สิ่งหนึ่งที่มันยังประคอง passion หนูอยู่ได้ในตอนนั้นถึงแม้ว่าแบบมันมีจุดที่หนูรู้สึกว่า อยากเลิกทำแล้วก็ตาม ก็คือการที่ช่วงเวลาว่างเนี่ย หนูใช้การแต่งเพลงในการระบายความรู้สึกบางทีแบบบางอย่างมันอัดอั้น เราก็จะใช้เวลากับเพลงกับการลองหัดแต่งเพลงดู คือเพลงอะไรก็ได้ ซึ่งแบบมันทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ปล่อยเพลงหรืออะไร แต่ว่าเรายังได้ทำอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับเพลง ถึงแม้ว่าเราจะแบบว่าทำแล้วก็ฟังเองก็ตามอะไรอย่างเงี้ย ความสุขมันเป็นอะไรที่เหมือนโรคติดต่ออะคือถ้าเรามีความสุขคนรอบข้างของเราก็จะมีความสุขอะไรที่เราทำออกมาด้วยความรักอะ คนจะสามารถสัมผัสได้ ซึ่งบางทีเราอาจจะทำเพลงที่ เนื้อหาอาจจะไม่ได้แบบว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายอย่างเพลง Location หรืออะไรอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก แต่ว่าหนูคิดว่าเพลงเนี่ย มันสามารถเป็น อะไรบางอย่างในชีวิตของคนได้แบบเราอาจจะมีเพลงที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเรานึกถึงช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตแล้วมันฟังแล้วมันมีความสุขอะมันเป็นสิ่งเล็กๆที่เราสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของใครสักคนหนึ่งได้อะค่ะ ถ้าพูดกับตัวเองตอนเด็กๆได้ คง อยากจะบอกตัวเองว่าเก่งแล้วทำดีแล้ว มองย้อนกลับไปเราเหมือนกับ เราเคยคิดว่าถึงแม้ว่าตัวเองจะทำมากแค่ไหนก็ยัง ดีไม่พอโอเคไม่พอทั้งที่แบบจริงๆตอนนั้นเราก็เด็กมากอะแบบอายุแค่แบบหลักสิบเองอะไรอย่างเงี้ย พอเราเห็นตัวเองในจุดเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบ โอ้เราไม่ต้อง push ตัวเองแบบ hard on yourself มากขนาดนั้นน่ะถ้าเรามัวแต่โฟกัสในส่วนที่มันเป็นอนาคตมากเกินไปมันกลายเป็นว่าเราไม่ได้ สัมผัส ปัจจุบัน เลย จนในถึงจุดที่แบบมันผ่านไปแล้วเราถึงนึกย้อนกลับไปว่าแบบจริงๆตอนนั้นมันก็ดีนะทำไมเราเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยทำไมเราแบบ ถึงกดดันตัวเองมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกตัวเองในตอนเด็กๆว่าทำดีแล้วทำเก่งแล้ว
ถ้าหากฉัน มีเวทมนต์ เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยาย จะเสกเธอ ให้สนใจ ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจฉัน แต่หากเธอ ยังดื้อดึง ทำขัดขืนฉันคงคงใจกำลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง ให้บอกฉันดังๆว่ารักฉันหน่อย